แปดสิบโลโล
โอ้
นั่นเราไม่
เออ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 
เนี่ยว่านี่ ไอ้นี่ธรรมดาเลยว่ะ
อืม
มันพอใช้หมากมอเตอร์มันมุ่นไม่รอดคาด
อืม
แต่ที่เขาวันนั้นนี่ค่ายดี
ที่เขากันนี้เนาะ
เยอะทั้งหมดนะ
โอเคสไลเดอร์นู่น
อืม
บอกขึ้นเดินทัวร์เดี๋ยวนั้น
วันนี้ก็มาโยเตซ่าลากลางลาวครับทุกคนเด้อ นะก็มาพบร้านบังลาวนะครับทุกคนเด้อสันมาเคบับนะครับเมืองตรังก็วันนี้โยเตแกมาใกล้เตซ่าลากลางครับวันนี้
ตลาดกลางที่ร้านก็ใกล้
อ่าในร้านใกล้แต่วันนี้มาโยซ่าลากลางลาดต้นเดือนกับเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนนี้ครับ นี่วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศนี้เลยนะครับชัดๆกันเลยนะครับทุกคนเด้อ ทำสะอาดน่าทานนะครับทุกคนอาหารมุสลิมก็โอ้โหเคบับ อาหารอร่อยของเมืองตรังเลยกับเจ้า เจ้าเดียวนี่เนาะไม่มีเจ้าอื่นนี่
เดี๋ยว
เจ้าเดียวของเมืองเมืองตรังเลยนะครับทุกคน มากันได้นะครับมากันเยอะๆนะครับ นี่ครับ
ต้นไม้ตรงนี้เขาไม่ค่อยได้เห็นเขาเห็นตอนเราใกล้แล้ว
อืมอืมอืม นะครับวันนี้มาเห็นนะเนาะ
เออตอนนี้มันมันเลย
นั่นน่ะทุกไม่รอบที่ตัวเลยแต่นั้น
โอ้นี่ตรงมุนเนาะตรงทำนี้มุนเนาะนะครับเนาะ
เออ อ่ามุน
จริงมันมุ่นได้เลยแต่ว่าเราพิการใช้มอเตอร์เวลาไปงานใช้เยอะอยู่นี่เออนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ กับเคบับกอง บังกับอาหารมุสลิมนะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับเตสาลากลางวันเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนนะครับก็มีพรุ่งนี้อีกวันนะครับก็วันนี้เพิ่งเริ่มนะครับทุกคนเด้อก็มากันได้มากันเยอะๆนะครับทานอร่อยนะครับสะอาดโอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ